สวัสดีครับแฟนแฟนสอ Sai Rung ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะเอา ชุดฟอร์มนะครับมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ชุดฟอร์ม ของเจ้าหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ หรือ ชุดฟอร์มของรปภ.นะครับสปภ.อ.ผ.ศ.นะครับสปภ.อ.ผ.ศ.นะครับย่อมาจากอะไร นะครับก็สำนักงานนะครับสำนักงานรักษาความปลอดภัย นะครับสำนักงานรักษาความปลอดภัยก็สปภ.นะครับ อ.ผ.ศ.นะครับก็องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ วันนี้จะเอาชุดฟอร์มมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับเข้ามาบอกว่า ให้รีวิวชุดฟอร์มหน่อยนะครับก็ จัดไปนะฮะจัดไปให้ชมนะครับว่าสำนักงานนะครับให้เจ้าหน้าที่รปภ.อะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันนะครับนะ ก็สวัสดิการนะครับสวัสดิการแล้วก็ เงินเงินเดือนนะครับเงินเดือนหรือเงินรายวันนะครับ ว่า วันได้เท่าไหร่นะครับทำงานกี่ชั่วโมงนะครับ อ อยู่ประจำจุด อะไรบ้างนะครับก็จะเอามาบอกคร่าวๆก็แล้วกันนะครับคือ บอกหมดเลยใช้เวลานานมากนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับชุดฟอร์ม นะครับ ว่า สำนักงาน ปีหนึ่ง แจกอะไรบ้างนะครับนะ ก็จะมี ชุดฟอร์มนะครับชุดฟอร์มแจกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะ ปีละสองชุดนะครับนะแล้วก็รองเท้าคอมแบท นะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ป้ายชื่อหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ จำพวกกระหนกคอนะครับแล้วก็สายนกหวีด กุญแจมือ กระบองสไลด์ นะครับแจกปีละ หนึ่งชุดนะครับ เฉพาะ ชุดฟอร์มนะครับ ก็จะมี เสื้อนะครับเสื้อแขนสั้นเสื้อซับในนะครับ แล้วก็เสื้อแขนยาวนะครับชุด ฟอร์มของเราก็จะได้ปีละสองชุดนะครับ นะ ก็ สนใจนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสมัครได้นะครับนะ ผ่านเกณฑ์ทหารมาแล้วนะครับในการใบรับสมัครนะครับก็จะมี ถ่ายสำเนานะครับ บัตรประชาชนนะครับหน้าหลังนะครับหกใบนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านหกใบนะครับ รูปนิ้วครึ่งนะครับ สี หกใบนะครับ แล้วก็จะมีวุฒิการศึกษานะครับหกใบเหมือนกัน อย่างละหกใบนะครับนะ แล้วก็ ใบสดเก้าหรือใบที่เราผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนะครับทหารผ่านศึกมาแล้วนะครับไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ สำนักงานได้นะครับ รับสมัครนะครับรับสมัครทั่วประเทศนะครับรับสมัครทั่วประเทศนะครับ ก็จะมี สาขาแตกต่างกันไปนะครับที่ไหนจังหวัดไหนนะครับ ท่านใดนะครับท่านใดสนใจ สอบถามเบอร์โทรได้เลยนะครับสอบถามเบอร์โทร นะครับ เอามา บอกเล่านะครับบอกเล่าเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจ จะทำงานนะครับขององค์กรของเรานะครับ สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ นะสวัสดิการ นะครับก็มีประกันนะครับประกันภัยนะครับ หรือประกันกลุ่มนะครับประกันอุบัติเหตุของเรานะครับมี ค่ารักษาพยาบาลนะครับจะเป็นสำรองจ่ายนะครับแล้วก็จะไปเบิก ได้ ในสำนักงานนะครับเป็นชาวพนักกิจนะครับนะ ท่านใดที่ทำแล้วนะครับก็จะเสียประมาณเดือนละร้อยกว่าบาท ประมาณนี้นะครับ เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตใน ขณะปฏิบัติหน้าที่หรือขณะ ไปกับ จากการทำงานนะครับ ก็จะมีประกัน ประกันชาวพนักกิจนะครับ ชาวพนักกิจก็ จะได้ สามแสนนะครับนะแล้วก็จะเป็นพวก ประกันภัยนะครับประกันภัยก็หนึ่งแสนถึงสามแสนนะครับ นะก็มี อีกหลายๆอย่างนะครับ นะครับถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปสอบถามได้นะครับในสำนักงาน รักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับ หรือนะครับหรือเข้าใน Google ก็ได้นะครับใน Google ก็ มีนะครับนะ ก็เข้ากดพิมพ์เข้าไปคำว่า สำนักงานนะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับนะก็จะขึ้นนะครับก็จะเป็นที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียน รักษาความปลอดภัยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่านะครับช่วงนี้เขาย้ายสำนักงานจากดินแดงนะครับ จะไปอยู่แถวรามอินทรานะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าชุดฟอร์มของเรานะครับมีกนกมีอะไรบ้างนะครับปะ อ่ะมาดูกันครับนะ แถบนะครับ แถบแต่เราต้องซื้อเองนะครับ เป็นของสำนักงานนะครับแถบนะฮะ ก็จะมีกนกคอนะครับ นะ กนกคอนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ นะครับ กนกคอนะฮะ นะ ก็จะเป็น แบบนี้ นะ เดี๋ยวเราก็จะติดให้ชมนะครับ ก็สำนักงานเขาก็จะ ให้กนกคอมานะครับให้กนกคอมานะครับ แล้วก็ป้ายชื่อนะครับนะ ป้ายชื่อนะครับ ป้ายชื่อก็จะติดโลโก้นะครับติดโลโก้ของสำนักงานนะครับ นะ ก็ แจกมาหนึ่งอันนะครับต่อ ต่อปีนะครับนะ ป้ายชื่อแจกมา หนึ่งอันต่อปีนะครับ เป็นพวกกนกคอก็ ชุดหนึ่งชุดนะครับ สองอันตัวนี้ก็แจกมานะครับ พลล่มนะครับนะ พลล่มเรา ต้องไปโดดหอนะครับที่โรงเรียนนะครับ แล้วเขาจะให้ พลล่มมานะครับหนึ่งอันนะครับ นะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้คือนะครับกอรมนนะครับนะ หลายคนสงสัยว่า กอรมนคืออะไรนะครับผมจะบอกให้นะครับ นะ กอรมน ย่อมาจากกองอำนวยการนะครับรักษาความปลอดภัยภายในนะครับนะกอรมนนะครับอ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ตัวนี้นะครับ เป็นเข็มกลัดนะครับ สำนักงาน ก็จะแจกให้ที่ฝึกอบรม จบหลักสูตรแล้วนะครับนะก็ซื่อสัตย์นะครับนะ แล้วก็อดทนนะครับกล้าหาญนะครับ เป็น เข็มกลัดนะครับเข็มกลัดรักษาความปลอดภัยนะครับนะ ไม่มีขายนะครับไม่มีขายนะครับจะมีที่ สำนักงานอย่างเดียวนะครับนะ ก็เอามาชมกันเดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะครับ นะ ก่อนอื่นแล้วก็จะติดกระหนกคอก่อนนะครับนะ ติดกระหนกคอนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะติดกอรมนนะครับ ผมมีนะครับผมมีเหรียญอยู่นะครับนะเหรียญ ราชการที่เก้านะครับเป็นเหรียญราชการที่เก้านะครับ นะ ผมก็จะเอามาติดนะครับ เราต้องติดด้วยนะฮะมา ประมาณ ขึ้นไปหนึ่งเซนนะครับนะ มันจะดูสวยงามนะครับ จากนั้นเราก็จะติดพลล่มนะครับ ติดพลล่มก็ขึ้นไปประมาณหนึ่งเซนนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ ไหนผมก็จะติดป้ายชื่อนะครับ ขึ้นต่อไปหนึ่งเซนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ติด เข็มกลัดนะครับ ขึ้นสูงไปไปประมาณหนึ่งเซนนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับนะ เราติดใกล้เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับเขาก็จะแจกสายนกหวีดนะครับ สายนกหวีดกับ ปลอกแขนนะครับปลอกแขนรอปภนะครับนะปลอกแขนรอปภ ของเรานะครับนะ เราก็จะใส่ นี่เลยนะครับ เราก็จะใส่สายนกหวีดก่อนนะครับเราใส่สายนกหวีดนะครับ ตัวนี้สายนกหวีด นกหวีดเราไม่ได้ใช้เราก็เอาเก็บไว้ก่อนนะเพราะมันพลุงพลังนะครับนะ แล้วก็เอาเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะ จากจากนั้นนะครับ ทางขวานะครับทางขวาแขนขวาเราก็จะใส่ปลอกแขนเข้าไป นะครับ โอเคนะครับนะ ตัวนี้นะครับเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เรียบร้อยครับนะครับ นะ ชุดนะครับ ชุดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เออผมลืมบอกไปว่า ต้องมีบัตรนะครับนะรปภทุกคนนะครับ ต้องมีบัตรของเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะครับนะ นะครับ จะให้ดูนะ ให้ดูนะครับนะ อันนี้คือบัตรเจ้าหน้าที่รปภนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ชุด
Okay.
ให้ดูเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ผมใส่ ตัวใหญ่หน่อยนะครับ แต่ตัวใหญ่หน่อยก็จะเป็นเบอร์แปด <laughs> ไซส์เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก นะครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีเข็มขัดสนามนะครับก็จะมีกระบองสไลด์นะครับกุญแจมือนะครับ นะแล้วก็เป็นพวก ไฟฉายนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับก็เดี๋ยวจะไปบอกนะครับนะ ว่า เป็นยังไงทำยังไงแบบไหนยังไงนะครับนะ ของสำนักงานองค์การสงเคราะห์นะครับ นะครับ เป็น องค์กรของเรานะครับ สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของเรานะครับเป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่นะครับใน ประเทศไทยนะครับ จะมี ประชากรนะครับหรือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ของเราทั่วประเทศเลยก็จะมีอยู่ประมาณ สองหมื่นกว่าคน สามหมื่นกว่าคนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ผมเข้ามาช่วงนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รอพออยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าขึ้นไปถึง สามหมื่น หรือ สามหมื่น กว่าหรือยังนะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสอ Sai Rung นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ